วัวคอกเดียวกันนะครับ ติดลัมปีสกิน แล้วแม่เขาคลอดลูกออกมา เราจะแก้ปัญหาอย่างไรดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับสวัสดีครับช่องสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปจริงๆที่ปฏิบัติตามขั้นตอนนะครับ เกี่ยวกับ การแก้ปัญหา ที่มีประโยชน์นะครับผมก็เลยนำเสนอและก็เผยแพร่ให้พี่น้องชาวโลกได้ดูนะครับ เหมือนกับปัญหาตัวนี้คือ วัวในคอกเดียวกันนะครับ ติดเชื้อลัมปีสกินซึ่งผมรักษามาหลายเดือนนะครับฉีดทั้งยาแก้อักเสบ ฉีดทั้งวัคซีนนะครับอันนี้ก็วัคซีนก็ผ่านไปแล้วสามเข็ม แต่เชื้อคาดว่ายังอยู่นะครับพี่น้อง แต่ก็ ลูกวัวเขาปกตินะครับ ตุ่มก็ยังมีเล็กน้อย นะครับ ทีนี้ ก็ปัญหาตามมาก็คือในเมื่อคอกของเรามีแม่ที่คลอดลูกออกมา ใหม่ๆจะแก้ปัญหาอย่างไรดีนะครับไม่ให้ลูกวัวของเรานั้นติดเชื้อลัมปีสกินเพราะว่าชาวบ้านเรานั้นนะครับตายไปหลายตัวแล้วนะครับ ลูกคลอดออกมาหนึ่งเดือน นะครับ หรือบางตัวก็คลอดมาพร้อมกับติดเชื้อเลยนะครับ แต่ของสุดาฟาร์มนั้นโชคดีนะครับเพราะว่าเราป้องกันตั้งแต่อยู่ในท้องครับพี่น้องครับนะครับตอนนี้คลอดออกมาแล้วนะครับ ข้อสำคัญก็คือเราเอาปัญหาเหล่านี้ไปหาปศุสัตว์นะครับ ปศุสัตว์แนะนำแล้วก็ไปที่ร้านค้า เพื่อที่จะซื้อยานะครับ ยามาฉีด แต่ร้านค้าต้องมีปศุสัตว์ควบคุมนะครับพี่น้อง ทีนี้เขาแนะนำให้นะครับหากว่าวัวคลอดก็ให้ไปหาเขานะครับพอดีคลอดได้หนึ่งวันผมก็ไปที่ร้านเขาก็จัดยามาให้ นะครับสามชุดนะครับสามโดสนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่เราจะฉีดเข็มที่สองนะครับพี่น้องครับ เขาเรียกว่า วัคซีนกระตุ้นภูมินะครับ อันนี้ผม นำเสนอให้พี่น้องได้รู้นะครับวัคซีนกระตุ้นภูมิก็หมายความว่า สร้างภูมิต้านทาน ให้ลูกวัวของเรานะครับ นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปฉีด ก่อนที่จะพาพี่น้องไปฉีดมาดูวัวที่ติดลัมปีสกินในคอกเดียวกันก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันอยู่ข้างหลังผมนี่แหละครับ สวย นะครับพี่น้องนี่พี่น้องครับวัววัวตัวนี้แหละครับที่ติด ลัมปีสกิน นะครับซึ่งผมรักษา แล้วก็อาการเขายุบแล้วนะครับพี่น้องดูนะครับ ก็เป็นลูก เค เอฟ สามสิบเอ็ด ข้างหลังนี้ด้านมากนะครับจนเป็นแผ่นๆนี่แหละครับพี่น้อง ก็หลังจากที่ผมใช้วัคซีน นะครับสามเข็มนะครับไปหาหมอหมอให้มานะครับ ทีนี้ผมก็กังวลและก็เป็นห่วงที่สุดนะครับ สำหรับลูกที่ออกมาใหม่จะแก้ปัญหาอย่างไรดี นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปฉีดด้วยกันนะครับ สำหรับลูกวัวเล็กๆนี่แหละครับคอกนี่แหละครับ เขานอนอยู่นะครับพี่น้องดูได้ เดี๋ยวก่อนฉีดก็ต้อง มัดแม่เขาก่อนนะครับให้อยู่ใน ที่จำกัดนะครับ นี่แหละครับพี่น้องยาก็ต้องเป็นยาที่เอามาจาก ตู้เย็นนะครับ นะครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปฉีดด้วยกัน ฉีดเข้ากล้ามเนื้อนะครับพี่น้อง นี่ผมใช้กล้ามเนื้อข้างหลัง ก่อนฉีดก็ตบเขาก่อน นี่แหละครับเสร็จแล้ว เนื้อเขานิ่มมากนะครับเวลาฉีด ก็กดกดให้นะ นี่แหละครับพี่น้อง การแก้ปัญหาวัวอยู่ในคอกเดียวกัน นะครับหากว่า วัวในคอกติดลัมปีสกินนะครับ ก็อันดับแรกเราก็แยกวัวนะครับอยู่ในคอกต่างหากนะครับวัวที่จะคลอด แล้วก็ต้องดูแลอย่างดีนะครับ ส่วนมากเชื้อลัมปีสกินก็มาตาม ยุงนะครับ กัด เจาะเลือดวัวที่เป็นแล้วก็มา กัดฝั่งนี้อีกนะครับ นี่แหละครับฉีดเข้าเข็มที่สองแล้ว วัคซีนสร้างภูมินะครับเพิ่งได้ สองเข็มนะครับเพราะว่าต้องฉีดทุกๆเจ็ดวัน นะครับก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์ มีเรื่องราวดีๆก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตาม ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ